อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ในช่องอ้อนคิดแคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม หอคอยช็อกโกแลตดูไบของพี่โทมัสนั่นเองนะคะทุกคนวู้ ซึ่งเราอาจดึกมากเลยนะทุกคน5 ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะคะทุกคนไปกัน คน donate เยอะสุดก็มี เราได้ที่สี่นะคะทุกคนเรา donate ไปตั้ง100ค่ะทุกคน คนที่โด ที่สุด คนที่ donate เยอะที่สุดก็คืออันดาเองค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปกันเลย เพื่อไม่การเสียเวลาค่ะ ไปกัน Let's go จะเกิดจะเกิดเป็น let's go มันจะมีสามแบ่งออกเป็นสามหอคอยค่ะทุกคน อันที่หนึ่งเป็นหอคอยอะไรนะ หัวใจหัวเป็นหัว อันแรกเป็นหอคอยวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน อันที่สองเป็นหอคอยช็อกโกแลตดูไบที่เราเล่นอยู่เนี่ย หอคอยที่สามก็คือ หอคอยเหมือนแบบเหมือนหิมะจบป่ะโอเค นี่ ง่ายมากค่ะทุกคน ไปเล่นกันได้นะ ไปอุ้ยเกือบตกละ ไปเล่นกันได้นะทุกคนเดี๋ยวเรา จะ พิมพ์ชื่อ map แบบไว้ใต้คลิปนะทุกคนเอาไว้ไปเล่นได้ค่ะทุกคน เพื่อพี่โทมัสของเราค่ะทุกคน พี่โทมัสจะได้ดีใจว่าคนเล่นหอคอยตัวเองเยอะ โอ้ยเราต้องรีบไปแล้ว ไม่อยากให้คลิปยาวเลย Let's go จะเกิดอะไรขึ้นโอ้ย ไม่ตกเลย รีเลยทุกคน อึบอึบ อึบ ทึบ ไป let's go นี่ โอ้ นี่เดี๋ยวกระโดดแป๊บหนึ่ง เรามาครึ่งทางแล้วเนี่ย ตึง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 ได้แหละผ่านแล้ว เฮ้ย ตกเฉยเลย ไปทุกคน ช็อกโกแลตดูไบรูปหัวใจอยากกินมากค่ะทุกคนเอ้ยตกอีกแล้วอ่ะ เป็นนี้ตลอดไปทุกคน ตึก ลืมไปว่าทุกวัน ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้โอ้ง่ายมากจำได้จำได้ เมื่อเราเคยเล่น เฮ้ยโดนเช็คไหมเนี่ย อุ้ยไม่โดนว่ะโอเค โอ้จะถึงแล้วทุกคนแป๊บเดียวก็ถึงแล้วโอ้ยง่าย นี่ทุกคนถึงแล้วค่ะ วู้ ถึงแล้วค่ะทุกคนวู้ดีใจจังเดี๋ยวแคปรูปก่อนนะ เออทุกคนเราแคปแล้วนะเดี๋ยวเราไปหอคอยกันไปหอคอยต่อไปกันเลย มาทุกคนหอคอยต่อไปก็คือหอคอยวาเลนไทน์หรือว่าสตรอเบอรี่เองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย โอ้ พี่โทสร้างแบบโอ้โหสวยมาก มีคิตตี้ด้วยโอ้ my god ไปทุกคน ยังง่ายอยู่นะ ง่ายอยู่นะทุกคน นี่ ช็อกโกแลตดูไบ สีชมพู obby เป็นหอคอยวันวาเลนไทน์หรือเป็นหอคอยสตรอเบอรี่เองเพราะว่าไม่รู้ มันเป็นหอคอยวาเลนไทน์หรือสตรอเบอรี่กันแน่ทุกคน <laughs> ทุกคนก็ช่วยคิดกันหน่อยนะคะทุกคนเม้นมาได้ค่ะ โอ๊ยตกอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับการตกฮะ ตาเราง่วงแล้วทุกคนก็เลย ตกบ่อยไม่เห็นทาง เห็นไหมทุกคน ติดไปแล้ว เออ The one the the I ไปโอ้ยร้องไม่เป็น เราร้องเป็นนะทุกคนอย่าหาว่าฉันร้องไม่เป็น ไม่ตบเธอแน่ เนี่ยสตรอเบอรี่จริงด้วยทุกคนดูเอ้ยตกอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น ปุ่มกระโดดมันช่างเป็นอะไรเนี่ยโอ้ เมื่อกี้ยังผ่านได้อยู่เลย เหมือนว่าคิดไปเองโอเค อาจจะไม่ผ่านเองก็ได้ ทำไมหอคอยยาวจังล่ะพี่โท เอาก็หนูสร้างยากๆกันนะ อย่ายากเกินไปได้บอ นี่ทุกคนเราต้องไปอย่างนี้เราต้องไปอย่างนี้ โหพี่โทของยาวจังอะไม่งั้นคลิปหนูยาวแน่ ทึบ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  นี่ ไปทุกคน โหยาวจังอะ นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้วเย้ ง่ายมากค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ วู้ โอ้ยกว่าจะถึง แคปรูปแบบ โอเคแคปรูปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหอคอยสุดท้ายกันเลยหอคอยสุดท้ายก็คือ หอคอยอันนี้ค่ะทุกคนชินามอนมั้งทุกคน อันนี้ วินนี่เหรอ งั้นเราเรียกเป็นหิมะกันเป็นนี่เป็นหอคอยคล้ายๆเหมือนหิมะนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าธีมขาวมากค่ะ นี่ กระโดดไปเลย เพราะว่าจะได้คลิปไม่ยาว ต้องรีบไปละ โอ้ทำไมตกล่ะ พี่โทรไปปรับไหนหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยตกอ่ะ นี่ตกได้ไงอ่ะ ตึก เอ้าทำไมตกอ่ะ โอ้ให้เลือกสีข้างๆเหรอ ว่าให้เลือกสีอะไรไปโอ้ยาก ไปทวน เอ้าพี่ที่เราเผื่อออกเกมมาโถเอ้ยเดี๋ยวต้องไปเริ่มใหม่อีกแล้ว โอ้ยบ้าโอ้ ไปทุกคน ขอคอยนี่เลย ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ โอ้ยตกอีกแล้ว ตึกตึกตึก เฮ้ย เนี่ยตรงเนี้ยเราผ่านไม่ได้โคตรยากชิบเลยค่ะทุกคน โห ยากอะ ตรงนี้จะผ่านไหมเพราะเราเติบตรงนี้มันไม่ผ่านเลย ตรงนี้แหละ นั่น ตรงไหนอีกตรงนี้ เห็นไหม ต้องเลือกตามสีค่ะทุกคน เราผ่านแล้วเราผ่านแล้วทุกคนอู้ดีใจ โอ้ยโอ้ยบันไดเป็นไรเนี่ยโอ้ย ตกอีกแล้วโอ้ย หัวร้อนกับ ตัวเองมากทุกคนโอ้ย เออ เออเออ เออแล้วก็ตรงนี้จำได้จำได้ โอ้โหคอยาวจังพี่โท คลิปหนูยาวแน่ โถย เดี๋ยวบุ๊กอัปเดตอีกแล้วโหย บุ๊กอัปเดตเร็วมากค่ะทุกคนยังไม่ทันอัดคลิปอะไรเลย โหมาอัดคลิปกับช็อกโกแลตดูไบก่อนละ นี่ แบบที่พี่โทสร้างสวยมากค่ะทุกคน เฮ้ยตกโดนเค้กไปเนี่ย เออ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 ไปดิโอ๊ย เฮ้ยต้องเช็ค โอ๊ยแม่ โอ๊ย โอ๊ยโอเคผ่าน เย้ เฮ้ย นี่ไปทุกคน ดอกอะไรอะดอกพลมเหรอ โอ้ยจำไม่ได้แล้วว่าเรียกชื่อไง บันไดวูบบันไดวูบโอเค หัวใจแปลกอยู่นะ <laughs> วาเลนไทน์ปีนี้ก็เด็กทงฉันจำได้ นี่ เหมือนพี่โตจะสร้างวนเนาะ นี่ถึงแล้ววู้ หอคอยสุดท้ายแล้วเว้ย อุ้ย นี่ไงที่นั่ง เย้ จบแล้ว เอานั่งไม่ได้หรอ งั้นยืนนะกันทุกคน เย้ทุกคนเดี๋ยวเราแคปรูปแป๊บนะ โอเคทุกคนเราแคปแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็คือคลิป book update นะคะทุกคน เจอกันแบบ book กับทุกคนเดี๋ยวสำหรับชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ฝาก IG เราด้วยนะคะ ออนชื่อออนคิดแคทนะคะทุกคน add กันมาได้นะ ติดตามกันมาได้นะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปนอนละง่วง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ